ฮัลโหล test test ผมมหาเพียวในตำนานนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ก่อนที่จะรีวิวนะผมก็จะมาทำการบอกประวัติคร่าวๆของ Harley ฟังนิดนึงนะฮะตอนนี้ปี 2567 2024 คริสต์ศักราช 2024 เนี่ย Harley เนี่ยเดินทางมาได้ 121 ปีแล้วนะครับ 121 ปี anniversary แล้วนะฮะของคำว่า Harley-Davidson นะครับ ก็ผมคิดว่าหลายๆคนที่เข้าสู่วงการสองล้อนะฮะไม่มีใครไม่รู้จักมันนะครับ Harley เนี่ยผมคิดว่า 70-80% ของผู้ชายเนี่ยมักจะมีความฝันนะฮะที่จะได้ครอบครอง Harley สักคันนะครับในชีวิตนะก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบในมันนะครับ มันเป็นรถที่สมบุกสมบันแล้วก็เป็นรถที่เป็นเหล็กนะแล้วก็เป็นเครื่องสูบ V มีเสียงเครื่องยนต์ความกระหึ่มความอะไรเนี่ยมัน King of the Road นะฮะ Harley เนี่ย <laughs> อันนี้ผมไม่ได้อวยนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบมันนะครับด้วยความดิบของมันนะครับมาเราก็ลองมารีวิวแบบพอสังเกตนะฮะว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะก็หลักๆเลยนะฮะที่ผมแต่งไปมันก็อันเดิมเลยเนี่ยของมันเนี่ยด้วยทรงรถของมันเองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบ Cub Style แบบนี้นะฮะมันจะเป็นแบบนี้ครับนะฮะมันจะเป็นแบบที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับให้พวกคุณได้ดูนะฮะมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นโครงมันจะเป็นทรง cruiser นะฮะของ original เลยเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็แฮนด์เนี่ยมันจะเป็น cruiser นะฮะเป็นแฮนด์แบบว่าจับแบบเนี้ยจับแบบมันไม่ใช่แบบยกมาอย่างนี้แบบนี้มันจะเป็น T-bar ที่ผมแต่งมานะของผมเนี่ยเป็น cruiser แล้วก็ตอนนี้ผมไปแต่งมาเนี่ยเอาภายนอกก่อนแล้วกันนะผมก็จะแต่งในส่วนของแฮนด์นะฮะเพราะว่าการขับขี่ทางไกลเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้แฮนด์เป็นผมคิดว่าการขับขี่แบบสะดวกสบายที่สุดอ่ะน่าจะต้องเป็นแฮนด์แบบ T-bar แบบนี้นะฮะแฮนด์แบบนี้มันจะช่วยให้การขับขี่เนี่ยมันไม่เมื่อยมากนะครับมันก็จะเป็นทรงแบบประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองไอ้นี่ให้ดูเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะจับแบบนี้แต่อันแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะมันก็จะได้แบบมันจะความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันนะแบบนี้ผมว่ามันจะสบายกว่านะครับแล้วก็ชิลเนี่ยผมก็ไปซื้อมาใหม่นะครับเป็นของ Melfis นะครับอันนี้ในวงการผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะครับเนี่ยชิลอันนี้ก็เป็นชิลแท้ของ Melfis ผมเลือกมาเพราะว่าผมใช้งานนะ เพราะว่าเราออกเดินทางไกลก็ต้อง ซื้อวัสดุที่มันมีคุณภาพนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราเน้นใช้งานจริงๆนะฮะ และแฮนด์ก็จะเป็นแฮนด์ของ Run Stock นะครับ ผมใช้สำนัก Run Stock ในการซื้อแฮนด์นะครับ เนี่ยฮะในชุดหน้าเนี่ยมันจะเป็นของ Run Stock หมดเลยนะ ส่วนต่อไป ก็จะเป็น กันล้มนะครับ กันล้มเนี่ยผมใช้กันล้มแต่งของสำนักไทย แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อมาที่ไหน แต่ว่ามันเป็นสำนักที่ดังพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้นะ เนี่ยผมก็จะใช้ของเขาเลยนะฮะ หน้าแล้วก็หลังเลย นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ
นี่นะ ก็จะเป็น กันล้มนะ กันล้ม งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นงานไทยนะ เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเงี้ยง แบบว่ายื่นออกมานะฮะ ผมก็จะติดไว้เพราะว่ามันจะดูแบบ ซิ่งๆหน่อยนะฮะ ส่วนท่อนะฮะ ผมใช้ของ Two Butter นะครับ Two Butter ตอนแรกมันเป็นสีดำนะ มันเป็นสีดำแต่ว่า คือสีดำเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เป็นคราบไคลแบบว่าสีอย่างเงี้ยครับสีแบบออก น้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสนิมหรือเปล่านะฮะ เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะที่ผมขึ้นรูปให้ดูอะฮะ พอใช้มานานๆเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับไอ้ท่อดำ ทุกอันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ถ้าโดนความร้อนมากๆเนี่ย ผมก็เลยตัดปัญหานะฮะโดยการ ชุบโครเมียมไปเลย นะฮะผมก็ชุบโครเมียมแบบนี้ไปเลยนะฮะมันก็จะเป็นแบบเงาๆแบบนี้ไปเลยนะเนี่ยสังเกตเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะมี เป็นสีๆเป็นเหมือนลุงเป็นสีแบบสีเหล็กหน่อยสีเหล็กที่โดนความร้อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนพักเท้านะครับอันนี้พักเท้า ก็งานไทยเหมือนกันนะ ของ Super Shark นะครับ อันเนี้ย ก็สองข้างเลยนะมันก็ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบแท่ง เป็นแท่งๆเฉยๆนะฮะ เป็นรถของเดิมมันนะแต่นี่มันก็จะทำให้แบบว่ารู้สึกการขับขี่สะดวกสบายมากขึ้นนะเพราะว่ามันจะแบบวางไปเลยนะฮะ เท้าเราวางไปเลย มาครับส่วนต่อไปก็จะเป็นกองนะ กองนี่ผมก็ใช้ของ Two Butter เหมือนกันนะครับ TBR Compound V นะครับ Com V นะฮะนี่ ก็โอเคนะกองนี่สุดยอดนะฮะเป็นกองเปลือยนะรับอากาศได้เต็มๆนะครับเพราะว่าฮาร์เลย์เนี่ยมันต้องใช้แรงดันอากาศนะในการขับเครื่องเครื่องยนต์นะครับ แต่ของผมเนี่ยคือข้อเสียของมันเนี่ยอย่างหนึ่งคือเวลาโดนฝนเนี่ย มันน้ำจะเข้ากองพอน้ำจะเข้ากองเนี่ยน้ำจะเข้าเครื่องด้วยเพราะมันดูดสดเข้าไปนะฮะ แล้วเครื่องเนี่ยมันจะเกิดอาการกระตุก พอกระตุกเสร็จปุ๊บมันจะดับนะฮะ อันนี้คือถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย มันจะเป็นปัญหานะครับ ก็สามารถที่จะใครซื้อรถใหม่มาก็สามารถที่จะเปลี่ยนกรองได้นะฮะ เปลี่ยนไปใส่กรองเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องให้ช่างที่มีประสบการณ์ ในการเปลี่ยนนะ เพื่อที่เขาจะได้ดูได้นะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นกระเป๋านะฮะที่ ของรถนะฮะที่ศูนย์เนี่ยให้กับรถมาเลยนะครับ มันก็จะเป็นรุ่นของมันเลยนะฮะเนี่ยกระเป๋าของ Super Glide นะครับ ดูความกว้างนะฮะ ความกว้างเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างว่ะ <laughs> ค่อนข้างที่จะกว้างนะพอสมควรเลยครับเนี่ยดูดิ โอ้โหใส่ลูกหมาได้แบบ ตัวหนึ่งเลยนะ เนี่ยครับ แล้วก็ให้มา2ใบนะ ใหญ่ๆแน่นๆเลยนะฮะดูเนี่ย ดูดิฮะ คือแบบสัมภาระนี่คือใส่ได้จุกๆนะฮะ ไปทริปทีนี่คือแบบ ถ้าไปคนเดียวเนี่ยผมว่า เป็น 3-4 วันเนี่ยสบายนะฮะเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยอัดแน่นเข้าไปได้เพียบเลย ผมเคยเอาเบียร์อะไรอัดเข้าไปคือแบบ คือตอนนั้นออกทริป แล้วเพื่อนไม่มีกระเป๋ามันก็มาฝากผมนะคือแบบยัดจนแบบว่าเต็มอ่ะรถก็ยังไปได้นะฮะ เนี่ยกระเป๋ามันนี่คือแบบสุดยอดเลยนะครับ ส่วนต่อมานะฮะที่ เขาแถมมาให้นะฮะก็คือ ตัวโช้คนะ นี่ ตัวนี้ตัวปรับโช้คนะฮะคือปกติตัวปรับโช้คเนี่ยมันจะอยู่ข้างในใช่ไหมแต่ของ Sport Glide เนี่ย มันเอามาอยู่ข้างนอกนะฮะมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราสามารถที่จะ ปรับระดับมันได้นะครับอันนี้ผมปรับมาเป็น2นะ เพื่อที่ให้แบบเพราะว่าผมมีแฟนซ้อนมาด้วยนะฮะก็เลยต้องปรับมาเป็น2นะดูดิมันมีตั้ง5ระดับนะฮะ1 ถึง 5นะครับเนี่ย ก็สามารถที่จะหมุนได้เลยนะฮะ หมุนเข้าหมุนออกแบบ ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยหมุนได้นะครับเนี่ยฮะ หมุนได้เลยนะฮะเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ผมว่านะครับ Sport Glide เนี่ยมันตอบโจทย์ คนที่ขี่ทางไกล นะเพราะว่ามัน ด้วยเครื่องยนต์แบบใหม่ด้วยนะฮะอันนี้ผมลืมบอกไปเครื่องยนต์ของ Harley เนี่ยเขาจะมีหลายรูปทรงมีหลายรุ่นนะฮะแต่รุ่นที่เป็นล่าสุดของ Harley เนี่ยตอนนี้มันเป็นรุ่น Evolution นะฮะแต่รุ่นรอง Evolution เนี่ยคือรุ่น Milwaukee 8 ก็คือตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับตัวนี้คือการพัฒนาอย่างที่สุดของ Harley แล้วนะครับ คือเวลาสตาร์ทไปเนี่ยของ Twin Cam พวกเนี้ย เวลาสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะสั่นนะฮะมันจะตบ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 คือมันจะสะเทือนนะฮะ แต่ไอ้ Milwaukee เนี่ยเขาออกแบบมาให้แบบ นิ่มเครื่องนิ่มไม่มีสั่นเลยนะฮะก็คือแบบสตาร์ทชึ่งที่เหมือนรถสปอร์ตนะฮะคือนิ่งกริบเลยนะครับจะเป็นแบบนั้นเลยฮะ ส่วนการขับขี่เนี่ยผมคิดว่าอัตราความเร่งความเร็วยืนพื้นเนี่ยผมว่า 140 เนี่ย Sport Glide เนี่ยสบายๆนะครับ แล้วก็ไปแบบว่าเปิดคันเร่งหน่อยช่วงประมาณ 105 106 ตอนทางไกลๆแบบ บิดแก้ง่วงอะไรเงี้ยผมว่าโอ้โห มันก็ยังไปได้นะไปได้เรื่อยๆนะฮะ ผมเคย max ที่สุดเนี่ยประมาณช่วงทางยาวๆเนี่ย น่าจะประมาณ 108 ผมไม่กล้าถึงแบบว่าสุดนะฮะแต่ว่าก็ 108 เนี่ยก็ถือว่า แรงพอสมควรแล้วนะเพราะว่า ขี่แรงไปกว่านี้ก็ถนนประเทศไทยก็ <laughs> ไม่รู้จะแรงไปไหนนะฮะก็เอาแค่ปลอดภัยพอนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะเดิมนะ ผมใช้มา 3 ปีแล้ว ผมก็ยังใช้เบาะเดิมของ Sport Glide อยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนตอนที่ผมออกทริปไปนะฮะผมก็จะมีกระเป๋านะ เป็นกระเป๋า Norton ของผมนะ วางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้ ก็จะเป็น 3 อันพอดี ไม่ต้องใส่ tour pack กระเป๋าที่ 3 อะไรแล้วนะครับ แล้วก็ option เสริมเล็กน้อยๆผมก็จะมีกระเป๋า ของผมนะ เป็นกระเป๋าน้อย นะ ที่อยู่ข้างหน้ารถ ก็เอาไว้ใส่ กุญแจนะ เอาไว้ใส่ บิล ค่าน้ำค่าไฟของที่บ้านอะไรเงี้ย <laughs> ก็ มีประโยชน์นะอันนี้ ก็ ใครที่อยากจะมีฮาร์เลย์สักคันไว้ในครอบครองนะครับ ก็ ผมคิดว่ารุ่น Harley-Davidson Sport Glide เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะสำหรับ รถ Softail รุ่นกลางนะครับ คือถ้าใครไม่อยากได้เล็กเกินไป ไม่อยากได้ใหญ่เกินไป ไม่อยากได้แบบตระกูล Sportster หรือไม่อยากได้ touring เนี่ยก็ Softail เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ เพราะว่ามันเป็นขนาดกลางนะ ก็มุดได้หมดจะไปในเมืองหรือว่าจะไปออกทริปอะไรไกลๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ไปได้หมดเลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดู กดทีนึงนะ อันนี้กดทีนึงปุ๊บแล้วเขาก็จะมีไฟนะ แล้วก็ลอง สตาร์ทเลยนะฮะ นี่ผมทำมาเนี่ย อันนี้ผมทำมาเนี่ยมันเป็น stage 1นะ ก็ท่อกองกล่องพอนะฮะไม่ต้อง ผมไม่ได้ทำแบบขี่อะไรขนาดนั้นก็ไม่ได้ทำ stage 2นะผมคิดว่า stage 1เนี่ยก็พอแล้วนะครับ ในเรื่องของ stage เนี่ยก็ ผมจะบอกคร่าวๆไว้แล้วกันฮาร์เลย์เนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ4 stage แต่ผมทำแค่ stage เดียวพอคือท่อกองกล่องพอนะฮะแค่นี้มันก็เหลือเฟือแล้วนะครับ โอเค ก็ อ๋อลืมบอกไป CC นะฮะ CC มันอยู่ที่ 1,741 CC นะ107 cubic นะผมว่าก็เหลือแหล่แล้ว นะฮะ 1,700 CC เนี่ยก็ไปได้ทั่วไทยแล้วครับ ไปภูเก็ตไปเชียงใหม่ไปที่ไหนก็ มันคนเดียวก็ตอบโจทย์แล้วครับ โอเค ก็ ครั้งนี้ก็พอแค่นี้ครับ รีวิวแบบพอสังเขปละ ส่วนใครที่อยากได้นะฮะผมไม่ได้ขายนะแค่รีวิวเฉยๆ <laughs> อยากได้ก็ไปลองไปซื้อหากันเองนะครับมาสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะฮะการรีวิว Harley-Davidson <laughs> การรีวิว Harley-Davidson Sport Glide นะครับ 2020 ของผมนะฮะ โอเค คลิปหน้าผมจะไปไหนก็ขอรบกวนทุกคนติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมพบเจอกันใหม่ช่องมหาเพียวครับวู้